بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับก็สำหรับเช้าวันนี้นะครับวันที่เจ็ดเดือนธันวาคมนะครับปีสองพันยี่สิบห้านะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ ญะบัลรุมะห์นะครับก็เป็น ส่วนหนึ่งในสมรภูมิอุฮุดนะครับตอนนี้ผมนะ ยืนอยู่ตรงบริเวณนะ <coughs> ตีนเขาของญะบัลรุมะห์นะครับกำลังจะเดินขึ้นไปข้างบนเพื่อชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ช่วงเช้านะครับประมาณ เจ็ดโมงกว่าๆนะครับบรรยากาศช่วงเช้าก็ฮุจญาจในช่วงนี้นะครับก็จะเยอะนะครับพอสมควรเพราะว่าเป็นเดือนธันวาช่วง high season นะก็จะมีฮุจญาจนะ มาประกอบพิธีอุมเราะห์เยอะมากๆนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับผมจะให้ทุกคนดูบรรยากาศทางด้านล่างนะครับ อินชาอัลลอฮ์ก็วันนี้ครับก็เป็นการไลฟ์สดแบบ สบายๆนะครับคุยกับ แฟนเพจทุกท่านนะครับให้ได้ชมบรรยากาศนะ <coughs> รอบๆบริเวณสมรภูมิอุฮุดนะครับก็ด้านหลังนี้นะครับที่ผมกำลังให้ทุกท่านดูนะครับก็เป็น ภูเขาอุฮุดนะฮะก็ลายล้อมนะจะตั้งแต่ตรงนู้นนะฮะยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ <coughs> ก็ข้างบนนี้นะครับก็จะเป็นนะ ยอดเขาญะบัลรุมะห์นะครับเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับให้ทุกท่านได้ รับชมบรรยากาศด้านล่างนะครับเป็นยังไงนะก็ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น อีกตำแหน่งหนึ่งซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ให้ซอฮาบะห์นะจำนวนห้าสิบท่านด้วยกันนะครับให้ ประจำการอยู่ด้านบนนี้นะครับโดยนำทีม นำทีมโดยอับดุลลอฮ์บินจุบัยรนะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ เป็นนักแม่นธนูที่ท่านนบีมอบหมายให้เขาเนี่ยอยู่ข้างบนเพื่อที่จะดูแลทัพทหารที่อยู่ด้านล่างครับ นะก็ในช่วงที่สงครามเกิดขึ้นเนี่ยเป็นช่วง ฮิจเราะห์ศักราชปีที่สามหลังจากที่ท่านนบีเนี่ยได้รับชัยชนะในช่วงนะ <coughs> สมรภูมิ บาดัรนะฮะในปีฮิจเราะห์ศักราชที่สองหลังจาก อิสลามได้รับชัยชนะในตอนนั้นเนี่ยทำให้มุชริกินมักกะฮ์เนี่ย เอ่อพ่ายแพ้ไปนะรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ย ไม่มีเกียรตินะฮะ นะก็เลยต้องการที่จะกอบกู้นะเกียรติของพวกเขาใหม่ก็เลยรวบรวมทหารของพวกเขาได้จำนวนประมาณ สามพัน นายด้วยกันนะในช่วงปีฮิจเราะห์ศักราชที่สามก็เป็นอีกหนึ่งสมรภูมิสำคัญเช่นเดียวกันนะฮะในอิสลามนะก็ก็เดินทางมาจากเมืองมักกะฮ์นะเพื่อที่จะโจมตีนะเมืองมะดีนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากที่ท่านนบีทราบข่าวเนี่ย ท่านนบีก็รวบรวมกองพลของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยตอนแรกนะสามารถที่จะรวบรวมได้ทั้งหมด หนึ่งพันนายด้วยกันนะครับ ก็ก่อนที่จะ ยกทัพมาที่ สมรภูมิอุฮุดแห่งนี้ท่านนบี
کاک حاجی لێرەوە کاک حاجی.
ได้ทำการประชุมนะสอบถามเหล่าซอฮาบะห์ทั้งหลายว่า จะ ทำยังไงดีนะกับการยกทัพของชาวมุชริกีนมักกะห์นะ เพื่อที่จะตีเมืองมะดีนะห์เนี่ยบางส่วนก็ได้แนะนำให้ท่านนบีเนี่ยตั้งรับที่เมืองมะดีนะห์นะก็จะมีบางส่วนนะฮะที่เป็น วัยรุ่นนะฮะที่ ไม่สามารถนะไม่ได้ร่วมในสงครามบัดัรเนี่ยก็ได้เสนอให้ท่านนบีเนี่ยออกมาตั้งรับนอกเมืองมะดีนะห์ซึ่งก็เป็นจุด ที่เกิดสงครามอุฮุดนะฮะก็คือบริเวณนี้นั่นเองจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ย ท่านนบีก็ รับ ความเห็นนะฮะของเหล่าซอฮาบะห์ที่แสดงความเห็นให้ท่านนบีเนี่ยออกมาตั้งรับ นอกเมืองมะดีนะห์ก็ ท่านนบีก็รวบรวมนะครับรวบรวมเหล่าซอฮาบะห์นะได้จำนวน หนึ่งพัน นายในตอนแรกนะระหว่างทางที่จะถึงที่อุฮุดเนี่ยก็ มี มุนาฟิกอับดุลลอฮ์บินอุบัยบินซาลูลนะก็ได้ทำการยุยงปั่น ชาวมุสลิมที่มาในกองทัพนั้นนะฮะทำให้สามร้อยนายเนี่ย ผันตัวออกตัวของออกจากกองทัพของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเหลือเพียงจำนวน เจ็ดร้อยนายด้วยกันก็เป็นจำนวนที่ พูดถึงแล้วเนี่ยน้อยนะครับถ้าเทียบกับกองทัพของชาวมุชริกีนจำนวน หนึ่งพัน นายด้วยกันก็บรรยากาศตรงนี้นะครับตอนนี้มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลอฮ์บรรยากาศเช้าๆนะตอนนี้บรรยากาศดีมากๆนะครับอากาศอากาศผมไม่แน่ใจนะฮะน่าจะประมาณไม่เกินยี่สิบประมาณสิบหก สิบเจ็ดไม่ก็สิบแปดนะครับช่วงเช้าช่วงเดือนธันวาด้วยอากาศดีนะครับทุกคนก็ ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวผมขอดู คอมเมนต์หน่อยนะครับได้ยินเสียงชัดไหมครับได้ยินเสียงชัดไหมครับ นะประมาณนี้นะครับทุกคน ก็หลังจากที่ ท่านนบียกทัพมานะครับเพื่อที่จะตั้งรับ เผชิญหน้านะกับชาวมุชริกีนมักกะฮ์เนี่ย ท่านนบีก็ได้วางแผน ให้ชาว มุสลิมเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย ประจำการอยู่บนเขาจบะฮ์ข้างบนนะประมาณห้าสิบนายด้วยกันนะครับห้าสิบนายก็ นำทีมโดยอับดุลลาห์บินจุบัยรนะฮะอยู่ข้างบนนั้นนะครับก็ท่านนบีก็ได้กำชับให้ พลธนูเหล่านั้นเนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยห้าม ลงมาโดยเด็ดขาดไม่ว่า อะไรจะเกิดขึ้นนะจะดีจะเลวขนาดไหนเนี่ยหรือว่ากองทัพของท่านนบีจะถูกนะ ปราบขนาดไหนเนี่ยท่านนบีก็ ห้ามไม่ให้ลงเว้นแต่ว่าท่านนบีได้ทำสัญญาณให้พวกเขาได้ลงนะอันนี้เป็นการกำชับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่ง สงครามก็เกิดขึ้นนะฮะ การเผชิญหน้าของชาวมุสลิมกับมุชริกีนก็เกิดขึ้นในช่วงแรกเนี่ย อัลฮัมดุลิลละห์นะครับด้วยความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทำให้ ชาว มุสลิมเนี่ย ได้เปรียบนะได้เปรียบเหนือชาวมุชริกินมักกะฮ์ทำให้ กองทัพของท่านนบีเนี่ยดูเหมือนจะได้เปรียบนะทำให้พวกเขาเนี่ย เสียเปรียบมากจนกระทั่งหลายๆ คนในชาวมุชริกินมักกะฮ์เนี่ย ทิ้งนะเขาเรียกว่า ทิ้งอะไรนะเขาเรียกว่าทรัพย์เฉลยต่างๆจนกระทั่งเนี่ยหลายคนที่อยู่ข้างบนเนี่ยในกลุ่มของอับดุลลาห์บินจุบัยร์เป็นคนธนูเนี่ยเห็น สภาพข้างล่างเนี่ยเหมือน มุสลิมจะได้รับชัยชนะก็เลยตัดสินใจเนี่ยบางคนก็เลยลงมาข้างล่างนะครับ บางคนเนี่ยก็ทิ้งตำแหน่งที่ท่านนบีได้กำชับไว้เนี่ยให้ลงมาข้างล่างนะก็เลยทำให้เนี่ย คอลิดบินวะลิดเนี่ย เห็นโอกาสนะก็เลยล้อมนะด้านหลัง นะก็เลยนำทัพบางส่วนของพวกเขาเนี่ยโอบล้อมด้านหลังเนี่ยทำให้นะ กองทัพของท่านนบีเนี่ยเสียเปรียบนะบางส่วนก็ กระแตกกระจายนะหมายถึงว่ากองทัพของท่านนบีเนี่ยได้เสียหายนะเยอะนะจนกระทั่งเนี่ย ซอฮาบะห์หลายๆท่านของท่านนบีเนี่ยก็เดิน ก็โดนฆ่าเสียชีวิตโดยเฉพาะลุงของท่านนบีเช่นเดียวกันลุงของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฮัมซะห์ นะท่านฮัมซะห์ ก็ถูกเนาะฆ่าโดยวะฮชีบินฮารบจนกระทั่งเนี่ยท่านนบีเสียใจเป็นอย่างมากนะเสียใจจนกระทั่งเนี่ยท่านนบีบอกกับวะฮชีเนี่ยอย่ามาให้ฉันเจอหน้านะหลังจากที่ท่านที่วะฮชีเนี่ยเขารับอิสลามแล้วเพราะว่า เมื่อท่านนบีได้เจอเขาเนี่ยท่านนบีรู้สึกเสียใจนะรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากนะ นี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะประมาณนี้แล้วก็จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยท่านนบีก็ได้นะถอนทัพออกมาโดยโดยที่ชาวมุชริกินมักกะฮ์ก็ไม่ได้ตีนะเมืองมักกะฮ์เมืองมะดีนะห์ที่ท่านนบีอยู่แล้วก็ผลสรุปสุดท้ายเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยท่านนบีผู้นำทัพในตอนนั้นไม่ได้เสียชีวิตแต่ได้รับบาดเจ็บนะจนกระทั่งฟันของท่านนบีหักแล้วก็ หมวกของท่านนบีเนี่ยส่วนหนึ่งเศษเนี่ยมาทิ่มแทง ตรง ปากของท่านนบีแล้วก็จนสุดท้ายเนี่ยท่านนบีได้รับบาดเจ็บนะ อย่างมากจนกระทั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยกลับไปเจอกับภรรยาของท่านนบีนะกับท่านหญิงไอชะห์ แล้วก็ท่านหญิงไอชะห์ก็ถามท่านนบีว่า มีวันใดไหมที่ท่านนบีเนี่ยเจ็บปวดมากมากไปกว่ามากไปกว่าสมรภูมิอุฮุดท่านนบีก็บอกว่า ไม่เลยนะไม่เลยวันที่ท่านนบีได้รับ บททดสอบที่หนักหน่วงที่สุดและก็เจ็บปวดที่สุดเนี่ย นะคือช่วงที่ท่านนบีเนี่ย นะไปดะวะห์ที่ตออิฟเนี่ยที่บานิสกีฟนั่นเองนะครับก็บรรยากาศนะตอนนี้นะครับประมาณนี้อยากจะให้ทุกคนดูนะฮะนี่คือความ ใหญ่นะ ของญะบัลอุฮุดนะที่ท่านนบี ครั้งหนึ่งเนี่ยท่านนบีก็เคยขึ้นไปด้านบนนั้นแล้วก็ กับซอฮาบะห์สหายของท่านนะฮะ แล้วก็ พวกเขาได้สั่นสะเทือนจนกระทั่งเนี่ยท่านนบีก็บอกว่าให้นิ่งสงบนะ ให้อุสบุตอุสบุตยาอุฮุดให้ภูเขาอุฮุดเนี่ยนิ่งสงบเพราะว่าข้างบนนี้เนี่ยคือท่านนบีแล้วก็มี คอลิฟะห์นะมีอบูบักรและก็อุสมานนะก็เรื่องราวก็ที่เกิดขึ้นก็ประมาณนี้นะโดยรวมบรรยากาศณเช้าวันนี้วันที่เจ็ดนะครับเดือนธันวาคมเป็นช่วงเวลาที่ บรรยากาศดีมากๆนะอัลฮัมดุลิลละห์สำหรับ ฮุจญาตแฟนเพจหรือ ผู้ติดตามนะที่สนใจกำลังที่จะตัดสินใจนะมาประกอบพิธีอุมเราะห์ก็ Al Madani Plus ก็เป็นอีกช้อยหนึ่งเป็นตัวเลือกหนึ่งนะสำหรับท่านได้เลยนะครับสามารถที่จะเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะเข้ามาพูดคุยนะหรือมาคอมเมนต์ กับพวกเราได้นะครับอินชาอัลลอฮ์ก็เราก็จะพยายามไลฟ์สดให้ทุกท่านได้รับชม จากทางบ้านนะครับอินชาอัลลอฮ์ก็บรรยากาศโดยรวมนะข้างบนนี้นะครับเป็น บรรยากาศที่ดีมากๆก็วันนี้ผมมานะ มาเยี่ยมชมมาศึกษา ประวัติศาสตร์นะมาไลฟ์สดให้ทุกท่านได้รับชมนะให้เข้าใจนะว่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะใน ช่วงที่ท่านนบีมา ฮิจเราะห์มาถึงมะดีนะห์เนี่ยในช่วงที่ท่านนบีอยู่ที่นี่มีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นเหตุการณ์สำคัญสำคัญนะก็สมรภูมิอุฮุดก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันที่เราควรที่จะเรียนรู้และก็ถอดบทเรียนนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะบทเรียนที่เราได้จากสมรภูมิอุฮุดหนึ่งในนั้นนั่นก็คือ เอ่อไม่ว่า สิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้น นะถ้าหากเราเนี่ย เนียดแล้วก็หวังนะตะวักกัลวางแผนดีๆเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงจะ ช่วยเหลือนะฮัมดุลิลละห์นะถ้าเราดูจำนวนของกองทัพของท่านนบีเนี่ยนะน้อยมากๆ แต่ว่า ถ้าหาก สิ่งนั้นเนี่ยเป็นภารกิจสำคัญเนี่ยก็เราก็จะต้องเดินหน้าต่อไปท่านนบีเนี่ย นะก็เดินหน้าต่อไปไม่ว่าสถานการณ์เหล่านั้นจะจะดูว่าอิสลามเนี่ยนะมุสลิมเนี่ยจะจะได้รับความพ่ายแพ้แต่ผลสุดท้ายเนี่ยด้วยความพยายามนะก็เอ่อก็ทำให้นะ <coughs> ชาวมุสลิมเนี่ย เอ่อถ้าสรุปแล้วเนี่ยใครได้รับชัยชนะเนี่ยก็เราไม่สามารถที่จะตอบได้นะโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ไม่ว่ามุสลิมจะเสียหายมากกว่านะเสียชีวิตจำนวนเจ็ดสิบนายแต่เราจะยังสรุปไม่ได้ว่ามุสลิมเนี่ย รับความได้รับความพ่ายแพ้ในในในสงครามครั้งนี้เพราะว่า <coughs> กองทัพของท่านนบีเนี่ยที่ท่านนบีนำทัพเนี่ยท่านนบีก็ไม่ได้เสียชีวิตแล้วก็พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาโจมตีเมืองมะดีนะห์นะก็ถ้าเราสรุปอ่านสงครามต่างๆนานานะ ชัยชนะในการทำสงครามเนี่ยมีอยู่ประมาณ สองสาม นะบทนิยามนิยามแรกได้รับชัยชนะในสมรภูมิอุฮุดในสมรภูมิต่างๆเนี่ยคือนะคือสามารถที่จะตีเมืองและก็ สามารถที่จะครองเมืองนั้นได้นะหรือที่สองสามารถที่จะนะ ฆ่าหรือพลีชีพผู้นำทัพในครั้งนั้นได้แต่มุสลิมเนี่ยไม่ได้ถ้าพูดถึงเนี่ยสองอย่างที่เราพูดถึงเนี่ยมุสลิมไม่ได้ไม่ได้รับผลกระทบนะในในในครั้งนั้นแล้วก็บทเรียนที่สองนั่นก็คือ นะ ซอฮาบะห์นะที่อยู่ข้างบน ญะบัลรุบะห์เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะหยิบมาเป็นบทเรียนได้เลยอะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่เป็น คำสั่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเราควรที่จะยึดมั่น ยึดถือยึดมั่นให้เป็นหลักการสำคัญนะท่านนบีได้กำชับให้ญะบัลให้ให้เหล่าเหล่าทัพพลธนูเนี่ยที่อยู่ข้างบนเนี่ยห้ามลงมาโดยเด็ดขาดไม่ว่าใดอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่จะเกิดขึ้นกับฐานทัพที่อยู่ข้างล่างเนี่ย ก็ให้เรา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตเปิดอพอดีมีฮุจญาตของ ต่างชาติเข้ามาถามแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตนะครับ Camera โอเคโอเค just moment camera อ่าلا لا لا ليش ما يجي كاميرا مم. Minyak licin jatuh. كاميرا ما في، ليش ما في؟ ما في كاميرا، ما أدري. ها أوكي أصبر. أوكي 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 الحمد لله. ก็ฮัมดุลิลละห์นะครับสำหรับบทเรียนที่สองขออนุญาตต่อนะครับขอมาอัพด้วยนะครับพอดีมีฮุจญาตนะฮะฮุจญาตของน่าจะเป็นแถบ ประเทศสถานนะฮะเขามาสอบถาม การเปิดกล้องนะฮะโทรศัพท์ก็ประมาณนี้และก็บทเรียนที่สองที่เราได้จากสมรภูมิครั้งนี้เช่นเดียวกันก็คือการ ยึดมั่นใน คำสั่งนะในบทบัญญัติของท่านนบีที่ท่านนบีได้กำชับโดยเฉพาะเหตุการณ์ครั้งนี้นะเราสามารถที่จะ หยิบมาเป็นบทเรียนได้เลยนะครับส่วนหนึ่งนะของพลธนูที่อยู่ข้างบนเนี่ย อาจจะบอกได้เลยว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ยุยงให้พวกเขาเนี่ย ลงมาข้างล่างโดยที่ท่านนบีได้กำชับไว้แล้วว่าห้ามลงมานะไม่ว่าใดๆอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะในเรื่องของทรัพย์สินทรัพย์เฉลยต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นเป็นเป็นอะไรที่สามารถที่จะล่อนะเป็นเป็นอะไรที่สามารถที่จะล่อให้พวกเราโดยโดยเฉพาะมนุษย์เนี่ยในเรื่องของเงินหรือทรัพย์สินเนี่ยสามารถที่จะเป็นตัวการตัวแปรสำคัญที่ให้เราเนี่ยหลงนะจากคำสั่งของท่านนบีได้เลยนะเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็นะประมาณนี้อัลฮัมดุลิลละห์ก็ท่านใดที่ มีคำถามนะสามารถที่จะเข้ามาสอบถามพูดคุยกับพวกเราได้นะครับก็ผมพยายามที่จะไลฟ์สดให้พวกเราได้รับชมนะครับจากทางบ้านตอนนี้นะที่นี่เวลาประมาณ แปดโมงยี่สิบหกนาทีนะครับก็เดือนนี้เป็นเดือน ธันวานะเป็นช่วงไฮซีซั่นสังเกตได้ว่ามีชาวฮุจญาตนะที่มาประกอบพิธีอุมเราะห์ในเดือนนี้เยอะมากๆนะครับ สังเกตได้จากการมารวมตัวละหมาดที่มัสยิดนบีเนี่ย คนเยอะแน่นนะผมไม่เคยเห็นมาก่อนประมาณนี้นะฮะโดยเฉพาะ ที่มัสยิดนบีนะฮะทุกคนคือแน่นเต็มทั้งบริเวณ ลานด้านนอกมัสยิดนะฮะ แล้วก็ สถานที่ประวัติศาสตร์ต่างๆก็ช่วงนี้ก็จะคนเยอะเช่นเดียวกันนะ ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับพอดีผม เสียงแหบนิดนึงนะครับเสียงหายเจ็บคอเพิ่งหายนะฮะอินชาอัลลอฮ์ช่วยดุอาให้ผมด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์ ก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้างบนนะฮะให้ทุกท่านได้รับชมบรรยากาศด้านล่างนะครับบนญะบัลรุมะห์นะครับว่าเป็นยังไงนะ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามแพ็กเกจเข้ามาได้นะครับ เรามีแพ็กเกจในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับนำทีมโดยอาจารย์มัสกันดานะครับ ช่วงต้นเดือนรอมฎอนแล้วก็ท้ายเดือนรอมฎอนนะแล้วก็ยังมีอีกประมาณเดือนมีนานะซึ่งผมจะ จะนำทีมในในช่วงเดือนมีนาเช่นเดียวกันแล้วก็ยังมีอีกเดือนเมษายนนะครับนำทีมโดยอาจารย์มัสกันดานะครับบริเวณด้านบนนี้นะครับบรรยากาศ ดีมากอัลฮัมดุลิลละห์อัลฮัมดุลิลละห์ ก็เป็นช่วงเช้าที่บรรยากาศดีครับ ด้านล่างนี้นะครับเราจะสังเกตได้ว่านะ ทางทางการของซาอุเนี่ยได้ปรับปรุงหลายๆอย่างด้วยกันนะฮะโดยเฉพาะร้านค้าที่อยู่ข้างล่างแล้วก็ ตรงบริเวณลานจอดรถต่างๆนะฮะก็จะ กว้างขวางนะสะดวกสบายมากนะ
Burada Okçular Tepesi.
ตรงข้างล่างนี้นะครับถ้าเรามาในช่วงกลางคืนเนี่ยเราจะเห็นบรรยากาศตรงนี้สวยมากนะจะมีจุด ร้านกาแฟต่างๆแล้วก็ตรงบริเวณ เอ่อญะบัลอูฮุดนะครับภูเขาอูฮุดตรงนี้นะก็จะมี การจัดแสงสวยงามมากนะทุกคน ผมผ่าน ช่วงช่วงนั้นน่ะที่ผมเข้าเมืองมาดีนะห์นั่งรถมาสังเกตบรรยากาศรอบๆช่วงแถวๆบริเวณนี้สวยมากนะทุกคนเขาจัดแสงนะสวยมากสปอตไลท์ส่องไปยังญะบัลอูฮุดในช่วง หลังมะกริบเป็นต้นไปนะครับก็อากาศก็จะดีนะช่วงนี้ ส่วนตรงนั้นนะครับก็จะเป็น เนี่ยตรงนี้นะครับก็จะเป็น สุสานเป็นกุโบร์นะของเราชูฮะดะทั้งหลายนะครับที่อยู่ในนั้นนะฮะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นสมรภูมิอุฮุดแห่งนี้เนี่ย เป็นอีกสมรภูมิหนึ่งที่ ท่านนบีเจ็บปวดนะฮะ ที่ท่านนบีได้รับบาดแผลนะเป็นอย่างมากนะ ไอชาเนี่ยเข้ามาถามท่านนบีฮัลละกีตะเยามันอัชัดดุมินเยามุลอุฮุดท่านนบีเคยประสบ กับเหตุการณ์อะไรที่มันเจ็บปวดมากไปกว่าอุฮุดไหมท่านนบีก็ตอบว่าไม่เลยนะครับสิ่งที่ท่านนบีเจ็บปวดที่ท่านนบีได้รับมากที่สุดก็คือช่วงที่ท่านนบีเนี่ยไปดะวะห์ที่ตออิฟนะถ้าเราเทียบแล้วเนี่ยนี้ยังน้อยกว่าตออิฟที่ท่านนบีได้รับเนี่ยที่ตออิฟเนี่ยช่วงที่ท่านนบีไปดะวะห์ที่บันิซากีฟเนี่ย <coughs> ที่ตออิฟเนี่ยคือเจ็บปวดมากกว่า <coughs> นะ ผมจะ กำชับนะตอกย้ำอยู่ตลอดให้กับเหล่าญาติของบริษัท Al Madani Plus ไม่ว่า สถานที่ที่เราไปนะฮะ ที่ไหนก็แล้วแต่โดยเฉพาะสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยเรา เราเราเราควรที่จะศึกษาและก็นำมาเป็นบทเรียนให้กับเราได้ในการใช้ชีวิตของพวกเรานะบทเรียนสำคัญที่นี่หนึ่งในนั้นก็คือการนะ เดินรอยตามคำสั่ง บัญญัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าสิ่งนั้นเรามองเห็นว่ามันดีกับเราในความคิดของเราที่เรามองว่ามันดีแต่ถ้ามันขัดกับคำสั่งของท่านนบีแล้วเนี่ยเราควรที่จะละทิ้งมันไปเพราะว่าท่านนบีเนี่ย วะมายังจิกุอานิลฮาวะอินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮาท่านนบีไม่ได้พูดไม่ได้กล่าวอะไรออกไปเว้นแต่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นวะฮยูจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นการที่ท่านนบีพูดว่าให้เหล่าซอฮาบะห์ห้าสิบท่านเนี่ย ประจำการอยู่ข้างบนแล้วก็ห้ามลงมาเนี่ยเป็นคำสั่งที่ชัดเจนที่ท่านนบีบอกดังนั้นเนี่ยถ้าซอฮาบะห์ท่านใดหรือเนี่ยความเห็นของพวกเขามองว่าเนี่ยว่าเขาได้เปรียบแล้วเนี่ยสามารถที่จะลงไปข้างล่างโดยที่ไม่ได้รับคำสั่งจากท่านนบีเนี่ยเป็นความเป็นความเขาเรียกว่าเป็นเป็นอะไรที่ ที่ล่อให้พวกเขาลงมานะเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำเป็นอย่างมากดังนั้นเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยควรที่จะนำมาเป็นบทเรียนให้กับพวกเราได้นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ ผมเช็คไม่ได้นะครับขอมาอัพด้วยผมบอกว่าอากาศดีอากาศเย็นประมาณ สิบแป สิบแปดไม่ก็สิบ ไม่ ไม่ไม่ไม่เกินยี่สิบต่ำกว่ายี่สิบแน่นอนประมาณสิบแปด สิบหกประมาณนี้นะครับตอนนี้ประมาณเวลาประมาณ แปดโมงสามสิบนาทีนะครับทุกคนก็สำหรับท่านใดที่นะชมจากทางบ้านหรือมีคำถามนะ ที่จะสอบถามเข้ามาในเรื่องของ สถานที่ประวัติศาสตร์หรือแพ็กเกจนะใดๆก็แล้วแต่สามารถที่จะเข้ามาสอบถามกันได้นะครับทุกคนก็ <coughs> นะบรรยากาศประมาณนี้นะครับ <coughs> ฮัมดุลิลละห์
Nih paling atas Ustaz ini juga dur dewe.
ถ้าเราพูดถึงเนี่ยสาเหตุของการเกิดสงครามอุฮุดครั้งนี้เนี่ยคือ เอ่อชาวมุชริกินมักกะฮ์คือต้องการที่จะแก้แค้นต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่พวกเขาเนี่ยพ่ายแพ้ ในสมรภูมิบาดัรในปีฮิจเราะห์ศักราชที่สองอันนี้คือสาเหตุหลักเลยสาเหตุหลักเลยที่พวกเขาเนี่ยต้องการที่จะยกทัพมาตีเมืองมะดีนะห์นะมาตีท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะล้างแค้นนะต้องการที่จะปราบท่านนบีให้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 หมดสิ้นนะเพราะว่าและก็ต้องการที่จะกอบกู้เกียรติของพวกเขาเช่นเดียวกันนะเพราะว่า ท่านนบีเนี่ย เขาชนะในสงครามครั้งนั้นเนี่ยเป็นสงครามที่แบบว่า ไม่ไม่คิดพวกเขาก็ไม่คิดว่าพวกเขาเนี่ยจะพ่ายแพ้เพราะว่าจำนวนของพวกเขาเนี่ยมากกว่าท่านนบีเป็นอย่างมากนะเป็นอย่างมาก ท่านนบีเนี่ยกองทัพในสงครามบาดัรเนี่ยสามร้อยกว่านายสามร้อยสิบสาม สามร้อยสิบเจ็ดนายแต่ว่าพวกเขาเนี่ยมีจำนวนมากกว่า ถึง หนึ่งพัน นายด้วยกันพวกเขาก็มั่นใจว่าสงครามครั้งนั้นเนี่ยจะได้รับชัยชนะอย่างแน่นอนแต่ผลสุดท้ายเนี่ยท่านนบีได้รับชัยชนะจน ชาวอาหรับในแถบ ในแถบนั้นเนี่ยยอมรับนะท่านนบียอมรับคือเข้าใจว่าท่านนบีนี่ไม่ใช่ธรรมดาจนกระทั่งพวกเขาต้องการที่จะกอบกู้เกียรติของพวกเขาอีกครั้งนะพวกเขาก็รวมตัวกันนะ ในปีฮิจเราะห์ศักราชที่สามปีถัดไปเลยนะแสดงว่าพวกเขาเนี่ยต้องการที่จะ แก้แค้นจริงๆต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลละห์ก็ผลสุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะ บรรลุเป้าหมายที่พวกเขาวางไว้ได้เพียงแต่ว่าท่านนบีได้รับบาดเจ็บนะบาดเจ็บเป็นอย่างมากและก็ซอฮาบะห์หลายท่านด้วยกันที่เสียชีวิตนะที่นี่นะ โดยเฉพาะ ลุงของท่านนบีนะซะอ์บินอบีวะกอสแล้วก็ ฮันซะละห์ก็เสียชีวิตเช่นเดียวกันอับดุลลอฮ์บินจุบัยรก็อีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตเป็นผู้นำทัพธนูที่อยู่ข้างบนตอนที่เขาอยู่ข้างบนเนี่ยเขากำชับบอกว่า ลาตับรฮันนะมะกานิกุมอย่าละทิ้งนะ ตำแหน่งของพวกคุณที่ท่านนบีเนี่ยมอบให้ที่อยู่ข้างบนเนี่ยห้ามลงมาเด็ดขาดเขากำชับ กำชับจนกระทั่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาคือหนึ่งคนที่ ได้รับชะฮีดเสียชีวิตเขาเนี่ยไม่ละทิ้งตำแหน่งของเขาเนี่ยอับดุลลอฮ์บินจุบัยรผู้นำทัพณครั้งนั้นนะก็เสียชีวิตเช่นเดียวกันก็เสียใจเป็นอย่างมากนะบอกได้เลยว่าอับดุลลอฮ์บินจุบัยรก็คือหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวอย่างซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่ ยืนหยัด บนคำสั่งของท่านนบีนะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่จะเกิดขึ้นนี่นี่คือตัวอย่างที่เราสามารถที่จะนำไปเป็นตัวอย่างและก็ปฏิบัติกับตัวของพวกเราได้ <coughs> นี่คือสุดยอดและก็สุดยอดลุงของท่านนบีนะฮะเขารักท่านนบีขนาดไหนนะจนสุดท้ายเนี่ยเขาพลีชีพของท่านนบี ช่วงที่ท่านนบีเนี่ย ได้รับเขาเรียกว่าเสียเปรียบเป็นอย่างมากจนหลายๆคนเนี่ยต้องการที่จะมาประชิดท่านนบีแล้วก็ฆ่าท่านนบีฮัมซะห์ก็คือคนหนึ่งที่พลีชีพตัวเองเข้ามาปกป้องท่านนบีแล้วก็จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยวะชี วะชีบินฮารบเนี่ยเข้ามาด้านหลังของท่านนบีแล้วก็ใช้หอกใช้หอกเพี้ยง โดนด้านหลังของนะลุงของท่านนบีจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยลุงของท่านนบีก็เสียชีวิตไปท่านนบีเนี่ยเสียใจเป็นอย่างมากนะวะชีเนี่ยเขารับงานจาก เอ่อจากหินนะเพราะว่าหินเนี่ยเอ่อในสมรภูมิบัดดัรเนี่ยหินคือ คนหนึ่ง ที่เสียใจเป็นอย่างมากเพราะว่า เอ่อคุณพ่อของเขาแล้วก็เขาเสียชีวิตณครั้งนั้นที่สมรภูมิบัดดัรเนี่ยคือคุณพ่อของเขาเนี่ย เสียชีวิตโดยที่ฮัมซะห์เนี่ยฆ่าเขาเขาก็เลยต้องการที่จะล้าง ล้างแค้นต่อฮัมซะห์เขาก็เลยประกาศนะบอกว่าใครก็แล้วแต่ที่สามารถที่จะฆ่าลุงของท่านนบีฮัมซะห์ได้เนี่ยเขาจะให้รางวัลโดยเขาเนี่ยต้องการที่จะนะ ปลดความเป็นทาสออกไปวะชีก็คือคนคนหนึ่งที่หวังผลตอบแทนตรงนั้นจนกระทั่งเขาเนี่ย นะ เอ่อได้ ฆ่าลุงของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ ก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> ทุกท่านสามารถที่จะเข้ามารับชมและก็สอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไลฟ์นะเพียงแค่นี้ก่อนนะครับทุกท่านแล้วก็เดี๋ยวเราจะไลฟ์กันอีกทีหนึ่งนะครับอินชาอัลลอฮ์ ก็ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ ผมว่าของบริษัท Al Madani Plus นะครับก็สามารถเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะ จากทางเพจบริษัท Al Madani Plus ได้เลยนะครับเราจะมีช่วงเดือน เดือนรอมฎอนต้นเดือนรอมฎอนแล้วก็ท้ายเดือนรอมฎอนแล้วก็เดือนมีนาแล้วก็เดือนเมษายนนะครับก็ราคาก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ครับหรือใครต้องการที่จะจัดเป็น private เป็นแพ็กเกจชุด private แบบครอบครัวนะก็ทางเราก็สามารถที่จะจัดให้ทุกท่านได้เช่นเดียวกันนะเข้ามาสอบถาม